ยามเมื่อฝนเทลงมาดาวว่าฟ้านั้นอวยพรให้ความรักเราทั้งสอง
ทุกคนมักจะเห็น you ในเพจไปกับ you ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะพามาทัวร์เบื้องหลังโซนทำงานใหม่ของเรากัน ซึ่งการทำคอนเทนต์เบื้องหลังมีเอกสารเยอะเหมือนกัน ทั้งสัญญาลูกค้า ใบเสร็จ รวมไปถึง storyboard ไหนจะต้องเก็บสำเนาเอกสารเดินทางอีก จัดโซนทำงานใหม่ทั้งทีก็ต้องมีตัวช่วยดีๆค่ะ และเนี่ยคือผู้ช่วยใหม่ของ you PantumBM สองพันสามร้อย เอ ดับเบิลยู เป็นปรินเตอร์เลเซอร์ multifunction ที่สำคัญดีไซน์สวยมินิมอลถูกใจเรามาก คือวางตรงไหนก็ดูดีเข้ากับออฟฟิศสุดๆ ไปเลยแหละ ที่เราชอบมากคือเครื่องเดียวทำได้หมดเลย จะพิมพ์งานให้ลูกค้าคมๆ สแกนเอกสารสำคัญก็เข้าระบบง่ายๆแบบนี้ หรือจะก๊อปปี้เอกสารด่วนๆ ก็จบครบในเครื่องเดียว ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ และยังสามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้เลย ไม่ต้องต่อสายให้วุ่นวาย ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของออฟฟิศก็สั่งได้สะดวกมาก แถมยังพิมพ์เร็วทันใจสุดๆ ประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ เรื่องดีไซน์เราให้เต็ม สิบ เลยนะ มินิมอลสีขาวสะอาดตา วางแล้วไม่เหมือนเครื่องใช้สำนักงานทั่วไปเลย ดูเป็นของตกแต่งชิ้นหนึ่งในออฟฟิศเราชอบมาก พอมี Pantum รุ่น บี เอ็ม สองพันสามร้อย เอ ดับเบิลยู เครื่องเดียวแบบเนี้ย you ก็จัดการเอกสารเบื้องหลังได้เร็วขึ้น มีเวลาคิดคอนเทนต์ต่อแล้วก็ไปเที่ยวได้สบายๆ แถมอุ่นใจด้วยการรับประกันซ่อมถึงบ้าน On-site Service ทั่วประเทศนาน สาม ปี ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็รับประกันค่ะ มันไม่ใช่แค่ปรินเตอร์ แต่มันเป็นตัวช่วยที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นจริง ๆ ใครทำออฟฟิศใหม่หรืออยากมีผู้ช่วยดีๆ ต้องมีติดบ้านติดออฟฟิศไว้นะคะ